ผมพูดตรงนี้ก่อนว่าผมไม่ได้นอกใจ โอ้ยดายอน สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งผ่านวัดนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้นะครับเป็น first impression ของผมต่อการ reaction วงอื่นที่ไม่ใช่ BLACKPINK ผมพูดตรงนี้ก่อนว่าผมไม่ได้นอกใจ เธอยังอยู่ในใจผมเสมอ ดูสิขนาดที่ผมจะดู ทไวท์เนี่ยลิซ่าเนี่ยน้องลิซ่ายังขึ้นมาอยู่ข้างๆนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าผมยังมีความรักให้กับน้องอย่างสม่ำเสมอ และไม่มีวันทิ้งน้องไปเด็ดขาดแต่ทีนี้มีคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ น้องอาร์ตนะครับผมที่กำลังนั่งตัดต่อคลิปนี้อยู่ น้องอาร์ตเป็นแฟนคลับ ทไวท์นะครับเป็นแฟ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 นเลยก็อารมณ์เหมือนผมเป็น BLINK นั่นแหละน้องอาร์ตก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยพี่หนึ่ง ทไวท์นี่ดังมากเลยนะเพลงก็ดังหลายๆเพลงเลยแล้วก็น่ารักมากคอนเสิร์ตที่ไทยแต่ละครั้งเนี่ยก็ถล่มทลายซึ่งผมก็ได้ยินข่าวมาแบบนั้นเหมือนกัน ทไวท์มาไทยแต่ละทีเนี่ยเรียกได้ว่าฮอแตกซึ่งผมอยากจะบอกว่าไม่มีเมนผมนะ ทไวท์ไม่มีเมนผมนะ คือผมอะนั่งดูคลิปที่กลุ่มแฟนคลับเขาทำให้ BLACKPINK ใช่ไหมที่อยู่ในโรงเรียนอะแล้วมันก็ sync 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 จนมาถึง ทไวท์เป็นรูปดายอน ที่เขาเล่นเกมที่ใส่หูฟังฝั่งตรงข้ามของดายอนก็เป็น JYP ประธานบริษัทดายอนก็พยายามพูดพยายามใบ้เจปาเขาก็ฟังไม่ออกไม่รู้ว่าพูดอะไรแล้วดายอนก็ของขึ้นใส่ท่านประธานผมก็เลยอ่ะ ผู้หญิงคนนี้น่ารักมากๆแต่ก็ยังป้ายผมไม่ได้มากมายขนาดนั้นหรอกผมไม่ใช่ติ่งวงนี้แต่ว่าเพื่อทุกคนเราจะมา reaction TWICE I Can't Stop Me เอ็ม วี กันครับทำไมผมไม่ได้หรอกดายอนอยู่ไหนเฮ้ยตอนนี้คือติด trending อยู่เหรอ trending อันดับที่สิบหกเฮ้ยเฮ้ยเลื่อนมาทางขวาครับแหมบ้าบอเธอซิงค์มาทางนี้ได้ไงอ่ะ อืมของดีนะเนี่ยผมอยากจะแถลงการตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับเนื่องจากว่าผมรัก BLACKPINK มากและจะเป็นเพียงวงเดียวที่จะได้ขึ้นจอใหญ่ ส่วนวงอื่นๆต้องขออนุญาตนะครับย่อน้องๆลงนิดนึงมันอาจจะทรมานนิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> ที่เห็นหน้าผมเอานาทีสี่สิบวิเราจะอยู่ด้วยกันครับ Let's go ว้าวมีดอกบัวด้วย อุ๊ย อุ๊ยสวยอะเขาคือใครก่อน อุ๊ยได้ยัง ไม่เอาไม่เอามัน ผมไม่ใช่ติ่งผมไม่ใช่ติ่งขออนุญาตนะทุกคนขออนุญาตนะมันเปิดมามันเจอเลยอะเขาคือใครเนี่ย คนตรงกลางนี่คือใครอะชื่ออะไรน่ารักจังเลย <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมไม่ใช่ติ่งวงนี้ เฮ้ยคนนี้ก็สวยโอ้คนนี้ก็สวย อุ้ยดายอน ดายอน อุ้ยมีซับไทยด้วย อุ้ยมีแปลด้วย เขาเป็นฝาแฝดกันเหรอ หรือเขาคือคนเดียวกัน เขาคือคนเดียว แต่ถ่ายแบบสองรอบ แล้วมาตัดต่อชัวร์ อ่าใช่เหมือนตรงข้ามตรงข้ามกัน สาวก็ยังมีความ JYP เลยเนาะ ชอบชอบชอบ ตุ้ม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 แบบเก้าศูนย์เก้าศูนย์นิดนึง อุ้ยสวยจังอะใครอะ อู้ สปอตไลท์เหรอ เจาะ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  อืม <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยได้ยังอ่ะอุ้ย ต้องพูดงี้ก่อน dahyun เขาได้รับฉายาว่าเป็นซาลาเปาของวง อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือคนที่ขาวที่สุดและผมคือ คนที่ แพ้ความขาว <laughs> อุ้ย ได้ยังอ่ะอุ้ย dahyun น่ารักน่ารัก อืมโอ้โหอืม อุ้ยรถ มาแล้ว มาแล้ว น่ารักอะขออีกรอบได้ไหมน่ารักอะนิดหนึ่งนิดหนึ่งขอดูอีกรอบ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้โห โอ้โหนั่นท่าเต้นเหรอนะ อืม อุ้ยอ๋อ อุ้ยคนนี้คนนี้ชื่ออะไรอ่ะคนนี้ทุกคน ทุกคนช่วยผมแป๊บนึงคนนี้ชื่ออะไรอุ้ยใส่คอนแทคเลนส์คนละสีด้วยอ่ะข้างละสีอ่ะอุ้ยมึงเอาอ่ะ อุ้ยได้ยันไป หน้าเหมือนเนเน่เลย เฮ้ยจะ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  อุ้ยได้ยัน อุ้ย โอ้ยโอ้โหท่าเต้น อุ้ยอุ้ยสวยจังอุ้ย โอ้ยได้ยัน สวยมาก น่ารักจังเลย โอ้ย อุ้ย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  เอ้ยเอาอุ้ยอู้ มีความแบบเกี้ยวนิดนึงนะ มีความแบบเจนนี่นิดนึงนะแต่ว่าน่ารัก น่ารักเลย
있나 봐. 나는 원하는데 원하는 게 안 돼. Guilty 난 싫은데 I can't stop me, can't stop me, can't stop me. 나를 감시하는 저 spot, spot, spotlight. 비출수록 어둠 속으로 빨려들어. 끝이 보이는데 I know it's not right.
ท่าเต้น <laughs> มันแบบบุกบักบุกบักมากเลย คือถ้าเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าน้องเซ็กซี่เลยอะถึงแม้ถ้ามันจะเป็นท่าที่เซ็กซี่นะ มันกรุบกริบอะกุ๊กกิ๊กกรอบกรอบอะ <laughs> มัน เออช่างมันเถอะ เย็ดแค่ตึกตึก อู้ อุ้ย อุ้ยรถโอ้โห เนี่ย กินสกินโอ้ ปรับอารมณ์ไม่ถูกแล้วแหละ คือก็มีให้มองเยอะนะนะ แต่เราก็เลือกที่จะมองที่ดายอนคนเดียว ซูมเข้าไป ซูมไป dolly เข้าไป เข้าไป ดายอนเพียงคนเดียว อย่าบอกนะรถไฟ อ๋อ นึกว่าจะพุ่งผ่านไปเลย I can't stop me ดายอนน่ารัก อยากจะบอกนะครับทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นจำนวนวิวนะฮะ เอาเรื่องนะครับผม ไม่กี่วันเนี่ยห้าสิบล้านแล้วเนี่ย แฟนคลับทไวนี่เขาเหนียวแน่นจริง อันนี้อะไร เจลิงไกด์เหรอ อ๋อ มีมีแบบ เฮ้ เฮ้ อย่างนี้เลยใช่ไหม อุ้ย ดายอน ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมไม่ใช่ติ่งวงนี้โอ้ยดายอน ซูมเข้าเฉพาะดายอนเลย
빙빙 도는데
ผมจะซูมเฉพาะหน้าดายอนให้ทุกคนดูหนึ่งสองสาม ด้วย อย่ายิ้ม อย่ายิ้มอย่างนั้น อย่ายิ้ม น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ขนาดหลุดยังน่ารักเลย เพลงตัวเองนั่นดิ รออยู่นะ รอท่อนแรปอยู่นะ มาแล้ว มาแล้ว
This is an emergency. Because I know I can't stop me.
อ๋อ อันนี้คือท่อนกรี๊ดเหรอ
이나영, 유나영, 모모짱, 사랑짱, 박지영, 미나짱, 김나영, 손태영, 조수리, 짜릿해, I can't stop me.
อ๋อ เป็นแบบชื่อทุกคนอะไรอย่างนี้ อะไรนะ เนี่ย ซาชิมิเหรอ ขนมอะนะ ไม่ใช่ขนมอะ ซาชิมิแบบ ใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นการ comeback ที่ทำให้หลายๆคนได้หายคิดถึงนะครับสำหรับแฟนๆ ทไวท์ อยากจะบอกว่าตัวเราเองก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับที่ขนาดตามดูทุกผลงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกถึงความรู้สึกที่หลายคนน่าจะคิดถึงนะ ก็อย่าลืมไปฟังเพลงของน้องๆ ทไวท์กันนะครับ I can't stop me ว้าวว้าว